เรียบร้อยเด้อพี่น้อง อ่อมบักหอยเฮาครับ บักหอยใส่กบใส่กะปูเนาะพี่น้องเนาะ แนวกินบ้านเฮาแบบแซ่บๆ หอมๆ ผักชี ดอกหมากบวบ หมากบวบครับ ใส่ผักชีหลายๆ นี่ ตักตอนบักหอยขึ้นมาตักนี่ ย่างกบ ปิ้งกบพี่น้อง สิอ่อมใส่บักหอยนี่ครับ ใส่บักหอยไว้ ผักเฮาสิอ่อมครับ ดอกผักบวบ ผักชีครับ ผักขะแยงครับ กบมันๆ ครับ กบลงก่อนพี่น้อง กบที่เฮาย่างไว้ กบลงต้มก่อนครับ จากนั้นเราจะเอาบักหอยลง ตำข้าวเบือครับ ข้าวเบือ ใส่อ่อมหอย บวบเฮาเตรียมไว้แล้วครับ หมากบวบกับยอด กับดอกมันครับ หมากบวบกับดอก ดอกบวบกับหมากบวบ ขะแยงงามๆ พี่น้อง แม่กบเฮาต้มไว้กำลังเดือดครับ ปูก็มีเด้อพี่น้อง ใส่ปูนำ หอยแหน่กับปูนำ กำลังเดือดครับพี่น้อง กบมันสุกๆ จักหน่อยก่อนครับ ข้าวเบือลงครับพี่น้อง บัดนี้ ข้าวเบือลงครับ กบมันสุกแล้วครับ ข้าวเบือลง แล้วก็บักหอยลงครับ บลงก่อน เอาแต่มันลงก่อนนะ สุกก่อนเดี๋ยว ปลาลงเลย เอาผักลงครับพี่น้อง ทั้งหมากบวบ ทั้งอันดอกหมากบวบ ผักชีเนาะพี่น้องเนาะ
มันบ่มีอันนั้น มันบ่มี
อ่อมใส่ผักหลายๆ ครับ จึงสิเอากะปูลง แล้วก็ปิดท้ายด้วยผักขะแยงเนาะพี่น้องเนาะ ปูลงพี่น้อง ปู 10 โต ชูรส ผงชูรส น้ำปลาพี่น้อง น้ำปลา ปิดท้ายด้วยปลาแดกครับ อ่อมบักหอยครับ ใส่กบใส่ปู นะครับ รัวๆ ใส่กันพี่น้อง นี่ครับ อ่อมหอยครับ กบสองโตเนาะ กะปู 10 โต ท้ายด้วยผักขะแยงพี่น้อง ขะแยง อ่อมบักหอยเฮามื้อนี้ครับ กบสองโต กะปู 10 โตนะ หมากบวบ ดอกหมากบวบ แล้วก็ผักชีพี่น้อง ผักชี เรียบร้อยเด้อพี่น้อง อ่อมบักหอยเฮาครับ บักหอยใส่กบใส่กะปูเนาะพี่น้องเนาะ แนวกินบ้านเฮาแบบแซ่บๆ หอมๆ ผักชี ดอกหมากบวบ หมากบวบครับ ใส่ผักชีหลายๆ แหน่ ตักตอนบักหอยขึ้นมาตักนี่ เออ ครับ กะปูมันๆ ครับ อ่อมใส่กันหลายๆ อย่างพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ อ่อมบักหอยเฮาครับ ปูครับ กบครับ หอยหน่วยใหญ่ๆ ครับ เต็มๆ ครับพี่น้อง